ไปทำบุญกันไม่ใช่เหรอเนี่ย
หิว เจอร้านน่ากินเลยอยากมาลอง
ก็ด้วยประการฉะนี้ก่อนอิ่มบุญต้องอิ่มท้องก่อนนะคะ ยังไงต้องขออภัยล่วงหน้านะคะว่าเสียงแหบมาก วันนี้มาตามรอยก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเด็ดเขาว่าอร่อยแบบไม่ต้องปรุงก๋วยเตี๋ยวที่เราสั่งเราสามารถ add on เพิ่มท็อปปิ้งได้นะ ก็จัดหมูทอดทงคัตสึไปเลยค่ะ ชิ้นใหญ่สมราคาแน่นอน ใครไม่ใช่สายเด็กเส้นเมนูข้าวก็มีนะ มีให้เลือกทั้งไก่ทอดและหมูทอดทงคัตสึกินกับน้ำจิ้มแจ่วอันนี้เด็ดที่ร้านยังมีเมนูอื่นๆที่น่าสนใจอีกนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกแกงเขียวหวานของกินเล่น อย่างเกี๊ยวทอดหรือลูกชิ้นปิ้ง และสิ่งที่เราอยาก present มากๆเลยก๋วยเตี๋ยวต้มยำอร่อยแบบไม่ต้องปรุงจริงด้วย ไม่ว่าจะแบบน้ำหรือแบบแห้ง อร่อยพอกัน หมูทอดที่เรา add on มาสารภาพว่าเราแบ่งกินไปสองมื้อ แล้วเนี่ย เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมของคนอื่นมันดูน่าอร่อยกว่าของตัวเอง คือเราสั่งต้มยำน้ำผู้ชายสั่งต้มยำแห้ง แต่เรารู้สึกว่าของผู้ชายน่ากินกว่า คืออะไรก่อน ใครอยากตามรอยมากินของอร่อยๆแบบนี้ หมูทองก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ถนนบ้านกล้วยไซน้อยนะ